สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มากินข้าวค่ะพี่น้องค่ะพอดีพากันเพิ่งตื่นนะคะ หลังจากไลฟ์สดเสร็จเมื่อคืนพี่น้องก็นอนประมาณเมื่อคืนเลิกประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะ
อย่าว่าเพิ่งตื่น
เอา
มันจะว่าเฮานอนกักโพด
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินกับพระเอกต้นนะคะ
ดีครับ มาพี่น้องนะครับ อืมกินข้าวเด้อนะครับพี่น้องครับ
ได้ยังกิน ไหน
อืมอันนี้คือ
อู้ยอันนี้อะไรเนี่ยกะเพราหมูกรอบ
อันนี้คือข้าวเช้าครับพี่น้อง
ไข่ยามะเรียกว่าข้าวเช้า
บ่แม่นข้าวแลงเด้ บ่แม่นข้าวแลงเด้ข้าวเช้าเฮาแหม
ข้าวเช้าแล้วก็ข้าวหยังร่วมกันไปเบิดสามมื้อ
อืม ร่วมกันแล้วก็เป็นข้าวเช้าอีกยามมื้อแลงอีกนะ
ข้าวเช้าข้าวเว้นข้าวแลงบ่
กินมื้อละคาบมื้อละส่ำนี้แหละ
ใครอยู่ช่วงดึกๆบ่ค่อยหิวเนาะช่วงนี้เนาะใครอยู่ มีอะไรกินบ้างเนาะแทนแทนแทน <laughs> เสียงดนตรี
พี่น้อง
แกงหน่อไม้ แกงเปอะ
คิดอยากครับ
ใส่สุยาง
น้องจินคิดอยาก
อยากคักอยากอีหลีจนว่าชวนมากินแล้ว
ก็เลยว่าเอ้าไปกินแกงเปอะแกงหน่อไม้ต่อกันนะมากินอยู่พี่ครับพี่น้องอยู่
อยู่ที่ไหนคะ
เซ็นทรัลขอนแก่นครับ
<laughs> เอาเขาเส้นทันว่ากินแกงหน่อไม้หนูบ่
นี่แหละเลย
<laughs> อย่าเว้าแห้งหลายอยากอายเพิ่น
ว่า มาเซ็นทรัลไหมไปกินแกงหน่อไม้ดอกกันนะ
แกงหน่อไม้กับหยังนี่
ตำบักหุ่งกันนะพี่น้องอยู่ไสกะอันเบิ่งนี่อันอยู่ไสอยู่ไสก็ขาดบ่ได้ดอกว่าอันนี้
ขนาดไปก้อนลานก็ยังไปตำบักหุ่งกินเนาะ
อันแม่งอันนี้ขาดบ่ได้ครับแม่งอันนี้
แม่งอันนี้ขาดบ่ได้อีหลีค่ะ
นี่ดี
ว่าแต่กินข้าวต้องมีแม่นบ่
แม่น
กินข้าวกับหยังก็ต้องมีตำบักหุ่ง
ขาดบ่ได้คือปลาแดก
แม่นค่ะ ชีวิตนี้ขาดปลาแดกบ่ได้นะคะ เสียอย่างเดียวพี่น้องข้าวเหนียวเบิดจ้ามาค่ำได้กินข้าวจ้าวซ้ำข้าวจ้าวกับแกงหน่อไม้พะนะอดสากินมันบ่เข้ากันเดะมันต้องเป็นข้าวเหนียวเท่านั้น
บ่แม่น มันตื่นค่ำก็ตื่นแต่โดนนั่นล่ะก็ตัวสิมาฮอดเนาะ
เอาพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก
เทิงถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่อ่ะบ่สิว่าเฮานอนอิหยังมานอนคักนอนแหน่แท้สิว่าอีกล่ะ
ห่วยคันได้นอนแล้วปลุกขึ้นมากินข้าวหนูก็เครียดเดะหนู
ว้าย
คันนอนคือนอนเดะ <laughs> เดี๋ยวตื่นเอง
พี่น้องได้หยังกินแลงครับพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อ
พี่น้องได้หยังใส่แลงค่ะแลงนี่
เบิ่ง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  กินแกงหน่อไม้พี่น้องเบิ่งครับมีฮอดลูกโดดแบบอื้อหือ
นี
เดี๋ยวเด้อ่มันต้อง
เอาขวานมันออกไหม
มันต้องเด็ดขวดนำจั่งซี้เด้พี่น้องครับ
เขากินเป็นหน่วยเลยตัวพี่อ่ำอืม
อืม
ออกหูบ่
ออกดังเลยเนาะ
เอาข้าวใส่น้ำแหน่มันเผ็ด
พี่น้องเอ้ย อืม
อืม
ดูจะมาเผ็ดแท้
โอ้ยเผ็ดแหล้วเนาะ
บักพริกกันนี่เนาะ
บักพริกบ่เผ็ดเพิ่นบ่เอิ้นบักพริกแล้ว
โอ้
ใส่ซิมมันกันน่ะ ท่านได้กล้าซิมลูกโดดดอกคำแรก
อืมเฮ็ดแต่เฮ็ดแต้มพี่น้องเอ้ย
อืม อืมแกงแซ่บเนาะ เคยมากินแล้วเทื่อนึงพี่น้องติดใจ ก็เลยชวนมากินอีก
อยู่สั่น
เท่าไหร่
สั่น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 จีบ่เพิ่น
ใต้ดินบ่ ที่มีร้านท็อปอะค่ะพี่น้อง
อยู่ร้านท็อปอยู่ท็อปครับ
บ่บ่แม่นชั้นสี่ข้างเทิงเลยค่ะชั้นสี่ข้างเทิงบ่มีแกงหน่อไม้จ้ะ
ซันท็อปนะครับร้านซันซันจีนล่ะ
อืม
ก็นอนกัน
แล้วฉันตำบักหุ่งก่อนตำปูปลาร้า
มันว่า บ้านแพงขอนแก่นแค่ปากซอยครับ นี่มันมาดูครับ
อ๋อมันก็มีซุอย่างเนาะอยู่นี่เนาะว่าแต่อยากกินหยังเนาะ อยู่บ้านแพงค่ำปานนี้เพิ่นปิดร้านเบิดล่ะ
เนาะ โอ้ย
ขอบคุณมาลัยเมื่อคืนนะคะพี่น้องคะได้มาก็เอามาซื้อกินนี่แหละพี่น้อง
เฮียแจ๊กเฮียแต้ม ว่า
ได้มาลัยมาก็มาซื้อกินเพิ่นนี่แหละพี่น้องซื้อเพิ่นกินนี่แหละค่ะ อร่อยอยู่
นี่น้ำแซ่บแซ่บด้วยครับพี่น้อง
แต่หนูว่ามันไม่เผ็ด
ตำแบบ เขาล่าแต่ว่าจะบ่เผ็ดนั่นเนาะมันจะบ่เผ็ดนะ
หนูมักเผ็ดเนาะ บ่ได้สั่งเพิ่น
มาเผ็ดบ่ เอา กินอันนี้แหละลูกโดดไปนำ
กินแต่บักหุ่งแล้วก็เอาลูกโดด
งานเผ็ดแท้
กินกับบ่อืม เดี๋ยวหนูไปซื้ออันนี้ก่อนหนูอยากว่ะ
อืม
มันเป็นลูกชิ้นทอดกรอบไหม
เอางานไทยไปนำ พาไปนอนไปซื้อ
นี่เด้อพี่น้องอยู่สันจีนะคะเพื่อเพื่อพี่น้องอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนที่ไปซื้อ
เป็นหยัง
ขอขอนี่เด้อ
เอาก็ได้ขอ
เอาเบิด ใส่ล่ำคอบ่
ล่ำตัว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูบ่ทันได้กินพอคำอยู่อ้ายกินข้าวเบิดแล้วแบบใด
เอา
หิวบ่
หิวเนาะ
ตายอยู่ดอก
เจ้าไม่ได้บ่
ของหนูกินไม่หมดอ่ะ
นะ
หนูกินไม่หมดเอาครึ่งหนึ่งก็ได้ เอาครึ่งหัวเลยเหยาะ
ขอเขาไว้พี่น้อง เอาจงไว้ซ้ำนี่แหละกินได้ถอมสิวัน
ไป
เธอแหละลดหุ่นในเธอ
จ้าพี่พี่ก็อย่าว่าให้น้องคักหลาย
ไปเลยไปซื้อหนัง
เอาหนาคือใครแถอมเขาไว้บ่
วาย
<laughs>
ตัวกันคักได้ถอด นอนกินใน
ปะ อยู่สันจีเด้อพี่น้องเด้อ ที่ร้านท็อปนะคะข้างๆก็จะเป็นท็อป เพื่อพี่น้องอยากมากินน้ำดอกหว้าเห็นมันเป็นตาแซ่บ นี่ร้านนี้นะคะนี่เลยที่น้องจินอยากกิน ถุงจักบาทจ้ะ สิบห้าบาทนะคะ นี่ เอาถุงหนึ่งจ้ะ
รับเลยครับ
นี่พี่น้อง บักกอก ตำมะกะท่อน ตำกล้วยก็มีค่ะพี่น้อง เครื่องเคียง อันนี้น่าอร่อยค่ะ กินกับส้มตำ ฝั่งนี้เป็นท็อปนะคะ ไปพี่น้อง เราไปกินข้าว ได้เวลากินข้าวละ
แต่ยัง โอ้
อร่อย แกะหน่อย
ลูกชิ้นทอดนะ
แม่นมันกินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้
ลูกชิ้นทอดกรอบนะ
คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกินข้าวนำกัน
พี่น้องมันก็เข้ามาเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ ให้กำลังใจอยู่เด้แม่นว่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าหยังลงพี่น้องก็ซอยเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยเบิ่งซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแหน่นะคะ
มันกินกับนี่เนาะบ่ได้
แม่มันต้องกินกับตำบักหุ่งนี่ โอ
พี่น้อ้ง
สวยคำยังไงกับขนมเส้นเนาะบัดนี้เนาะอู้ย
อืมเข้ากันอยู่บ่ได้มันบ่ตีกันบ่ได้
เอาบ่ เอาแกะทางใดบ่คะ อยู่ในห้างอยู่ในใช้ก็ใช้มือเก่าล่ะ มันแซ่บ
อืม
มันต้องเทใส่ข้างๆมัน
อืม
เสียอย่างเดียวมันบ่มีข้าวเหนียวนี่ล่ะศูนย์
ลูกโดด
อืม หน่วยที่สอง อืม
อืม กรอบหูเลยบัด
อย่าสมัครเด้อ
มาไปกับพี่น้องครับ เข้ากินข้าวอยู่ตอนนี้ เข้าไปสิขายบัตรไปพร้อมเลยพี่น้อง
เอาขายขาย
นะครับขายบัตรไปพร้อมนะครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องวันวันที่ยี่สิบเก้าที่ฮอดนะครับ วันเกิดบอสโจนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผม
กลุ่มปิดนะคะพี่น้อง
ในกลุ่มปิดนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องอืม
หรือว่าพี่น้องสิมาให้กำลังใจฮอดบ้านเลยก็ได้นะคะ
งานครับ
ฮอดบ้านบอสเลยนะคะ เพราะว่าบอสจัดงานวันเกิดเนาะวันที่ยี่สิบเก้าจะถึงนี้ที่โดมสาวน้อยเลยนะคะ
ครับยี่สิบเก้าไปจะมารวมอวยพรได้
พี่น้องคะ
เปิดสิมาคือบัตรหนางานก็มีนะครับ
แมนค่ะ บัตรบัตรเข้าหน้างานก็มี
เบิ้งกลุ่ม บ่เบิ้งในกลุ่มปิดมาหนางานเลยก็ได้ครับบัตรหนางานก็มีนะครับ
แมนค่ะ มาเต้นหน้าฮ้านนำกันเลยค่ะพี่น้องคะ
แม่นครับ
เราบอสเราเฮ็ดแบบเหมือนเราไปแสดงงานปกติเลยนะคะให้พี่น้องเขาชมหน้างานได้นะคะ
แม่นครับ
ในในบ้านได้นะคะ แต่ว่าผู้ใดบ่สามารถมาได้เราก็เฮ็ดกลุ่มปิดให้พี่น้องได้นอนเบิ่งอยู่บ้านคือเก่าค่ะพี่น้องมีสอง
นะครับศิลปินเมืองที่ว่า
มีสองรูปแบบ
คิดว่าสิรับเชิญหลายเด้
หลายหลาย
คิดว่าสิมีศิลปินมา
ล่าสุด ล่าสุดมีพี่บูธจักรพันธ์มาด้วยแหละ
ศิลปินมาเซอร์ไพรส์หลายเลยนะครับ
แมน
คิดว่า พี่น้อง
คร่าวๆก็มีมีหลายแล้วเนาะ
เนี่ยมาบ่ได้คือซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ บ่แพงครับพี่น้อง
คุ้มสุดคุ้มเบิ่ง
ถือว่าถือว่าสนับสนุนบอสโจ
ใช่
นะครับ
แล้วก็ร่วมอวยพรแมนเว้าง่ายๆ
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด ถือว่า ซื้อบัตรคือถือว่าอามาบ่ได้คือเป็น ของขวัญวันเกิดให้บอสนะครับที่รวมทุกคนทุกคนนั่นหลายพี่น้องแฟนคลับซื้อบัตรเข้ามา
ของขวัญวันเกิดแมน
เป็นของขวัญให้บอสนะครับผม
แมนค่ะ
ขอว่าอารมณ์ไปพรให้บอสทุกคนครับ ครับวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมได้พี่น้องนะครับผม
ค่ะ เต็มโชว์เต็มวงพี่น้อง พบกับศิลปินสาวน้อยเต็มวง
ครับมาครับ
แล้วก็ศิลปินรับเชิญอีกมากมายค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับ
เอา เท่านั้นตัว
ในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่อายุ
ยี่สิบห้าเฮาเฮาไปเล่นอยู่
อยู่ในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็ยี่สิบหก
นะครับ ยี่สิบหกเนี่ยอยู่
เราไปที่บุรีรัมย์แต่ยังอำเภอยังไม่แน่ชัด
บุรีรัมย์นะครับ เออยี่สิบสี่ครับขึ้นบ้านไม้นางก้อย
อ่าใช่ มืออื่นมืออื่น
มืออื่นนะครับ
แมนค่ะพอกันนะคะ
รถแห่ลำเบิ้ลเตยเสด็จบอสเอาไปซอยเลยนะครับ
ค่ะ
ทีมงานสาวหน่อยเฮา
พอกันอยู่บ้านนางเอกก้อยนะคะพี่น้อง
ทีมงานสาวหน่อยเฮากับไปโมเมนต์เกือบทุกคนคนบอก
ก็สิไปเบิดวงกันตัวเราเชิญเบิดวง
แม่นครับไปทุกวงไปทุกคนนะครับผู้ใดอ่า อยากร่วมยินดีกับน้องก้อยไปอ่า ขึ้นบ้านใหม่กับมืออื่นไปพอกันได้นะครับมีรถแห่
ค่ะ
แล้วก็มีศิลปิน
ศิลปินรับเชิญอีกคือกัน
ศิลปินเราเชิญหลายเด้
แม่น
น้องเวียงนฤมล ไปแน่ล่ะ
เพิ่นมายินดีนำพี่ก้อย
แล้วก็ อืม สุดสเนียนอันอันสุดสเนียนก็มีนะครับพี่อัน
ยินดีขึ้นบ้านใหม่ ค่ะ
นะครับหมออันหมออัน
พวกหนูก็สิไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่ก้อยนำอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
มาเลื่อนไปครับพี่น้องไปอยู่
ค่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายคลิปนี้ให้พระเอกต้นกินข้าวให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> หิวข้าวก็ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะน้องจินอย่าเพิ่งพอแล้วค่ะ
คลิปนี้บ่พ่อหนาน้องจินพ่อตนาน้องต้นนะครับ
ตอนนี้หนาแพ้หนาพังแห้ง เบิ่งเบิ่งหน้าผู้อื่นไปก่อน <laughs>
นะ ก่อนอยู่จากลาพี่น้องโดยคลิปนี้นะครับมา
เอา
นี่ นะครับเดี๋ยวจะสดพี่น้องเบิ่งจะค่ำตอนค่ำตามโดยลูกโดดนะครับ อันนี้ลูกไงก็เข้าลูกโดดลูกนี้ พี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้ง นี่
อ่ำมีกลับบ้านได้บ่เนาะนี่ อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าดอืม หน้าแดงแล้ว
เอาละครับพี่น้อง
เอาพี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ พี่น้องคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ให้แน่เด้อค่ะ พี่น้องคะ
เขามาคอมเมนต์กันหลายๆนะครับ
แมนจ้ะ
คอมเมนต์บอกน้องหัวมวลนะครับน้องกินก็สิเข้าไปอ่านกดหัวใจให้
แมนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ